หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะนะก็เกือบร้อยปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักยักใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ นะสวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่สามแยกไฟแดงด้านเหนือนะสามแยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียกสามแยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้ามสามแยกตลาดนาใหม่นะ Uttaradit Uttaradit ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่สองวังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกสเมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน พี ที น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวาง นะสหกรณ์สหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่ง
อันนี้ไม่พอมาเอาเพิ่ม
ไม่ดีจริงไม่มาส่งรอบเนาะแต่เช้าสิบเอ็ดกระสอบอะ
อ่าแต่เช้าไม่พอ
เออเอาอีหลับไป
อ่ามาเอาอีกสี
สี เออนี่เขาต้องมีรถยกงี้
ลุงหนันเอาหลักฐานมาให้ดูว่าใช้หมดไปหลายกระสอบแล้ววันนี้มาเอาเพิ่มมาเกษตรกรใช้กันเยอะมากปุ๋ยตาหัวคนป่าเขามีหลายสีหลายสูตรมากๆเลยแกเพราะแต่ละฤดูกาลก็ไม่เหมือนกันคนใช้เขารู้กันจ้ะอันไหนดีนี่เขาปากต่อปากบอกต่อๆกันเลยนะหรือจะเข้ามาปรึกษาที่ร้านก็ได้
เคยสุโขทัยหนุ่มนั่นสวัสดีพี่มานิดค่ะ
สวัสดีครับครับ
ดีค่ะ ใส่อีตัวไหนอยู่แล้วพี่
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ก็ใจอยู่สาวแปดแปดนี่เป็นเข้ารอบแรกครับมันจะทำให้แตกก่อดี
จ้ะ
search เข้าไปดูใน Google ก่อนก็ไม่รู้ว่าเพราะเราไม่ใช่คนที่นี่
เอ อ
มีเบอร์โทรก็โทรมาถาม
อ๋อ
ก็ตามมาซื้อที่นี่ก็จนทุกวันนี้เลย พอเอาไปใช้แล้ว ข้าวมันแตกกอดี
อืม
แตกกอดีมากเลย
ลองหลายแบรนด์แล้ว
ลองลองมาหมดทุกแบรนด์ครับ ลองมาหมดเลยครับ
อ่ะต้องเรียกถูกนะ
ครับหัวคนป่านี่เลย
หัวคนป่านะไม่ใช่บางคนก็เรียกคนหัวป่าบางคนก็บอกคนหัวหัวป่าอะไรอย่าง หัวคนป่าแก
พ่อจ๋าแม่จ๋ามีใครเคยใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้บ้างแล้วคอมเมนต์กันมาได้เลยนะหนูเข้ามาในร้านพนาวันเกษตรพันธุ์นะเห็นลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อกันจริงจังเลย
จุดเด่นของร้านเราคืออะไรจ๊ะ
ที่ร้านนะจ๊ะก็จะมียาครบทุกอย่างเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยายาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะคะยาเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียนะคะแล้วก็จะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมจ้ะ
อืม อืมมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นพวกกำจัดวัชพืชต่างๆหรือว่าจะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปุ๋ยที่ดีต้อง
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเองเย้
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเอง
ลองเอาไปใช้กันเด้อ
คนป่าหัวคนป่าหัวคนป่า ประกาศสักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำ
อ่ะก็ไม่ผิดหวังแน่นอนแหละนะครับกับปุ๋ยตราหัวคนป่านี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบ นะห้าสิบกิโลกรัมนะเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะครับไม่มีสารเติมเต็ม no filler มันเปลืองพื้นที่ใส่ไปทำไมก็ไม่รู้นะไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนครับนะนี่คือเรายิบอินซอยนะก็ก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยอย่างเต็มภาคภูมิใจนะเอาไปใช้กันนะครับนะกับผลิตภัณฑ์ดีๆตราหัวคนป่า ไปว่ากันต่อนะเรื่องราวข่าวคราวของเรานายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารเตรียมจะบินไปจีนแล้วนะครับไปนั่งคุยกับสีจิ้นผิงหน่อยประธานาธิบดีของเขาเนี่ยเอายังไงกันเนี่ย เออไอ้พวกจีนเทาทั้งหลายเนี่ยแก๊งคอเซ็นเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยไอ้เว็บพนงเว็บพนันเนี่ยที่มันสร้างความเดือดร้อนนะให้ขอคนเข้าไปทั่วเลยเนี่ยจะเอาอย่างไรดีอืม เรื่องราวข่าวนี้ท่านผู้ฟังครับนะตะวันนี้นี่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมรัฐมนตรี ถึงการเตรียมเดินทางไปประเทศจีนในวันที่ ห้า หก เจ็ด แปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะเพื่อจะได้ พูดคุยกับนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนเขาว่าจะได้หารือนะเกี่ยวกับการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพราะเป็นประเด็นที่จีนเองก็คงอยากได้รับความร่วมมือจากเราเช่นกันและปีนี้ครบรอบความสัมพันธ์ ห้าสิบ ปีไทยจีนด้วยเนี่ยถ้ามีโอกาสก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ทางการค้าเพิ่มขึ้น นักข่าวก็ถามบอกว่าขณะเนี้ยมีปัญหาเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียของจีนเขาเนี่ยที่มีข่าวไม่ตรงเกี่ยวกับประเทศไทย จะคุยกับท่านสีจิ้นผิงเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่านะนายกอุ๊งอิ๊งของเราก็บอกว่าเรื่องเนี่ย รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลหารือโดยตรงแล้วแต่ว่า เมื่อตนเองไปก็ต้องขอความร่วมมือร่วมมือเรื่องนี้ด้วย ซึ่งมีการอัดคลิปวิดีโอชี้แจงเรื่องดังกล่าวเป็น เอ ไอ ด้วยภาษาจีน แล้วก็เอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยบอกว่าคลิปเนี่ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี คนจีนชอบที่เราสื่อสารกับเขาเป็นภาษาจีนนะ นักข่าวก็ถามว่า เอกชน เอกชนเสนอให้ตั้งทีมมอนิเตอร์โซเชียลของจีนจะนำประเด็นนี้ไปหารือหรือเปล่า นายกอุ๊งอิ๊งบอกว่าเรื่องนี้ดำเนินการอยู่แล้วล่ะ รัฐมนตรีดิจิตอลเป็นผู้ตั้งทีมมอนิเตอร์ข่าวเท็จว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับประเทศไทย จะได้รู้ว่าเราจะปกป้องประเทศเราอย่างไร เมื่อถามย้ำว่าข้อมูลที่เรามีตรงนี้จะเอาไปพูดคุยกับทางทางจีนเขาหรือเปล่า นายกอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าความจริงเนี่ยต้องพูดคุยในภาพรวมกับนายสีจิ้นผิงคงไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะ รายละเอียดต้องส่งให้รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลคุยกับฝ่ายความมั่นคงของเขา แต่ตนเองจะไปคุยไอ้เรื่องของ call center เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องนี้ นักข่าวถามนะ บอกว่ากรณีที่อดีตนายกทักษิณเนี่ยคนเป็นพ่อเนี่ยบอกว่าแก๊ง call center จะหมดไปภายในปีนี้ แนวทางของรัฐบาลเราเนี่ยจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะว่ามีความร่วมมือจากจีนเข้ามาด้วยนะนายกอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าสิ่งที่พ่อพูดเนี่ยเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะทั้งเรื่องการปราบยาเสพติดแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรื่องฝุ่นควัน มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้สำเร็จ การได้รับความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านจะช่วยเร่งกระบวนการให้เร็วขึ้น อ่ะนายกอุ๊งอิ๊งว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนว่าไปคุยกับประธานาธิบดีเขาแล้วจะเป็นยังไง มีการเอาไปปฏิบัติ นะครับ เอาไป ทำให้มันเกิดผลนะเป็นรูปธรรมหรือเปล่าก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะ ส่วนเรื่องราวข่าวนี้นี่ก็รวบแก๊งจีนมาแย่งอาชีพคนไทยแล้วครับ แอบเปิดร้านเสริมสวยครบวงจรเลย นะบริการแต่ลูกค้าจีนเขาว่าอย่างนั้น เอ้าคนพวกนี้เขาใช้บริการแต่ของเขาทั้งนั้นครับ เขาไม่ให้เงินเขาก็เด็นมาให้แล้วหรอก อืม <laughs> เออ แต่ว่ามาใช้พื้นที่บ้านเราอะใช้ทรัพยากรของเรานะหนูฟัง มันน่าให้ทำไหมเรา เรื่องราวข่าวนี้นี่ก็พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร นะผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งการ ในการแก้ไขปัญหาต่างชาติทำผิดกฎหมาย และก็เตรียมความพร้อมดำเนินการป้องกันเหตุและดูแลความปลอดภัยนะเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่น โดยโดยพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับนะก็สั่งการไปนะครับนะครับกับในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวแบบด่วนที่สุดเลยนะให้เปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นต่างชาติทำงานผิดกฎหมายและอาชญากรรมในความผิดที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในภาพรวม ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็เฝ้าติดตามดูพฤติกรรมชาวต่างชาติลักลอบทำงานและกระทำความผิดในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญโดยเจอผู้กระทำความผิดนะบริเวณสถานเสริมความงามชื่อว่าร้าน ยินไห่เจียนจวนบาร์เบอร์แอนด์ซาลอนโอ้โห ตั้งชื่อจีนเลยนะครับไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้นนะยินไห่เจียนชวน นะอยู่ที่ถนนพระรามเก้าหลังห้างเซ็นทรัลพระรามเก้านะเจ้าหน้าที่นี่เขาก็เจอแหละนะครับก็แสดงตัวเข้าไปตรวจสอบ เจอนะครับเจอเจ็ดรายเจ็ดราย นายเชียนเต่า อายุสี่สิบปีคนจีนนะครับนะเป็นต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตนะแล้วก็เป็นอาชีพต้องห้ามด้วยนะนายยันโบอายุสามสิบเอ็ดปีจีนอีกเหมือนกันนะข้อหาเดียวกันนะครับ นางสาวไลนะนี่อายุสิบแปดปีคนเมียนมานะหลบหนีเข้าเมืองด้วย นะครับประกอบอาชีพต้องห้ามด้วย นางสาวเมนะเมียนมาเหมือนกันนะครับหลบหนีเข้าเมืองประกอบอาชีพต้องห้ามนางสาวคายอายุยี่สิบสามปีเมียนมานะนี่ก็เป็นต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง นางสาวมออายุสิบเก้าปีสัญชาติเมียนมานะหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตชุดจับกุมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนโรงพักห้วยขวางดำเนินการตามกฎหมาย บ้านเราเมืองเราเป็นเมืองเปิดนะครับเปิดต้อนรับนะทุกคนทุกชาตินะเข้ามาท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสสิ่งที่ดีงามนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอาหารการกินวัฒนธรรมต่างๆนะแต่ขอโทษไม่ได้เปิดให้มาทำมาหากินนะแย่งอาชีพนะของคนในท้องถิ่นในบ้านเรา นะอาชีพสงวนของคนไทยเราเนี่ยนะนะมีอยู่นะกฎหมายมีอยู่ นะครับก็ยังโดนละเมิดอยู่นะผมว่าต้องทบทวนแล้วนะ ต้องทบทวนแล้วก็เพิ่มด้วยนะต้องเพิ่มด้วยนะสาขาอาชีพไหนที่ควรที่จะต้องเพิ่มไม่ให้คน ต่างด้าวเนี่ย เข้ามาประกอบอาชีพ นะเบียดบังเบียดเบียนคนไทยเราเองนะครับ ต้องเพิ่มนะอืม แล้วว่าโลกยุคนี้เนี่ยโอ้โห มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับนะอาชีพใหม่ๆมันมีเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องทบทวนหน่อย นะครับอะไรที่เราจะต้องสงวนเอาไว้นะสำหรับคนไทยเราเองเนี่ยก็ควรที่จะต้องเพิ่มนะเพื่อที่จะ ให้เราได้ <laughs> มีช่องทางทำมาหากินบ้าง เอ้าใครเป็นรปภหรือว่าใครมีญาติเป็นรปภเป็นยามนะครับข่าวดีข่าวดีนะครับคณะรัฐมนตรีเขาเพิ่มนะครับเพิ่มค่าแรง สำหรับรปภที่ ทำงานล่วงเวลานะครับ ควบกะอะไรต่างๆนานาพวกนี้ด้วยเนี่ย นะครับนะ นายคารมพลพรกลางนี่เขาเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนะบอกว่าทางคณะรัฐมนตรีนะเห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเขาเสนอ แล้วก็คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วด้วยหลักการร่างกฎกระทรวงการกำหนดค่าล่วงเวลาและค่าตอบแทนการทำงานที่เกินกว่าแปดชั่วโมง ในงานเฝ้าดูแลสถานที่หรือทรัพย์สินอันเป็นหน้าที่การทำงานปกติของลูกจ้างเออนะครับก็คืองานรักษาความปลอดภัยนั่นแหละนะครับ โดยนะครับโดยนะค่าแรงค่าจ้างนะให้นายจ้างเนี่ยจ่ายเงินค่าล่วงเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดสองห้า เท่า ของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงสำหรับการทำงานในวันหยุดนะครับ ให้จ่ายค่าทำงานในวันหยุดสำหรับการทำงาน แปด ชั่วโมงและค่าล่วงเวลาในอัตราไม่น้อยกว่า สองจุดห้า เท่านะเพื่อคุ้มครองลูกจ้าง ให้ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของค่าตอบแทนในการทำงานนอกเวลาทำงานปกติ ทั้งนี้เนี่ยกรณีที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกำหนดเวลาทำงานปกติเกินกว่า แปด ชั่วโมงเมื่อรวมเวลาทำงานปกติต่อสัปดาห์แล้วเนี่ยจะต้องไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะโดย บังคับใช้นะให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด สามร้อยหกสิบห้า วันนับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา กฎหมายนี้ครม.ผ่านแล้วนะครับนะที่จะให้เพิ่มนะค่า โอ ที ค่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับตอนนี้ก็จะได้ส่งให้กับกฤษฎีกา ตรวจพิจารณานะเพื่อดำเนินการต่อไปนี่นะเอาขอให้ผ่านกันแล้วกันนะครับยินดีกับรปภ.แล้วก็หรือยามเนี่ยเรียกกันยามนี่นะ นะบางทีเนาะอาชีพมันเหมือนกับอาชีพต่ำต้อยอ่ะ เจ้านายใครใช้ทำอะไรก็ทำไปบางทีเนี่ยก็ออกเวรแล้วก็ยังโดนใช้อะไรเงี้ยนะ นะหรือบางทีเนี่ยนะเพื่อนนะควบอะไรนะเข้าเวรต่อไม่ได้นะต้องไปควบ นะไอ้เพื่อนก็มีมีเหตุจำเป็นอะไรพวกนี้เนาะควบกันบางทีมันก็ต้องจ้างกันคือจ้างกันเองนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนาะ คือไอ้กรณี แลกเวรขายอะไรล่ะขายเวรแทนเวรกันเนี่ยควบเวรกันนะอันนี้ก็เป็นข้อตกลงกันในส่วนของคนทำงานนะด้วยกันแต่เรื่องของการนอกเวลาแล้วเนี่ย นะนายจ้างก็ควรที่จะเนาะมีโอทงโอทีอะไรให้ด้วย มันอดหลับอดนอนมากๆเนี่ยมันมันเสียสุขภาพนะครับนะ มานี่นี่หนีคดีฆ่าคนตายไป เกือบครบยี่สิบปีแล้วท่านผู้ฟังอืม ปรากฏว่ากลับมาบ้านคิดว่ารอดแล้วแต่ตำรวจเขาไปจับบอกมันยังไม่ครบเว้ย <laughs> มันขาดมันยังอยู่อีกเดือนหนึ่งเว้ย มันก็บอกว่าโอ๊ยมันจะขาดได้ยังไงแล้ว นับอยู่ตลอดทุกเดือนอืมนะมันนับผิดครับ ยังไม่หมดอายุความอ้าวไปเริ่มติดคุกกันใหม่ พันตำรวจเอกพีรฉัตรสาขาครับผู้กำกับการโรงพักพลจังหวัดขอนแก่นนำกำลังชุดสืบสวนพร้อมด้วยหมายจับของศาลเข้าจับกุมตัวนายประมวลบัวหงอายุ สี่สิบสอง ปีในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะนู่นเหตุเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผู้กำกับบอกว่าการจับกุมผู้ต้องหารายนี้เป็นการจับกุมคดีค้างเก่าซึ่งโรงพักพลได้รับการประสานจากโรงพักโชคชัยที่กรุงเทพว่า มีผู้ต้องหาร่วมกันก่อเหตุฆ่าคนตายหลบหนีหมายจับมา ก็จึงได้ไปดักรอที่บ้าน กระทั่งผู้ต้องหากลับเข้ามาที่บ้านเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงหมายเข้าจับกุมตัวครับขณะที่นายประมวลเนี่ยนะ ปฏิเสธเสียงแข็งเลยบอกเอ้ยมาจับได้ยังไงมันหมดอายุความแล้วเนี่ยผมหนีไปยี่สิบปีแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ต้องกางหลักฐานให้ดูมวลมวลคิดดีๆนะ เอาคิดใหม่คำนวณใหม่มันเกินยี่สิบปีหรือยังมันยังนะเออมันยังอยู่อีกเดือนกว่าๆเลยนะเนี่ยมวลอืมสิบเก้าปี กับอีกสิบเอ็ดเดือนนะมวล <laughs> ยังไม่ครบยี่สิบเออนะ เจ้าหน้าที่เอาหลักฐานให้ดูเลยนะครับ โดยคดีนี้เกิดขึ้นเนี่ยขณะที่นายประมวลตอนนั้นอายุยี่สิบสองปีทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็อยู่ในอาศัยอยู่ที่แฟลตแห่งหนึ่งนะวันหนึ่งนี่เกิดมีลมพัดแรงผ้าเช็ดตัวแกตากเอาไว้ที่ระเบียงห้องมันเกี่ยวลวดนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตกลงไป ขวดเหล้าอ่ะตกลงไปกระแทกรถที่ลานจอดรถชั้นล่างทำให้เจ้าของรถเขาไม่พอใจขึ้นมาเตะเสยปลายคาง แล้วก็ด่าอย่างงู้นอย่างนี้นายประมวลและเพื่อนไม่พอใจก็เลยลุมกระทืบเจ้าของรถจนเขาตายนะครับ หลังเกิดเหตุทุกคนแยกย้ายกันไปนะครับกระทั่งศาลออกหมายจับเพื่อนบางคนโดนจับติดคุกไปแล้วออกไปแล้วด้วยนะครับ <laughs> ติดคุกจนออกไปแล้วด้วย บางส่วนยังหลบหนีรวมทั้งนายประมวลด้วยนะครับหนีไปทำงานที่ขอนแก่นจนกระทั่งคิดว่านะ โทษของหมายจับเนี่ยมันหมดอายุความไปแล้วเพราะว่านับทุกเดือนเลยว่าอย่างนั้นเออครบแล้วเรียบร้อยแล้วคิดถึงบ้านนะคิดถึงแม่ว่างั้นเนี่ยก็เลยกลับมาอยู่บ้านแบบชิวๆปรากฏว่ายังไม่ทันไรเจ้าหน้าที่ตามมาจับซะแล้วครับ แสดงหมายจับแสดงหลักฐานอะไรต่างๆนานาเรียบร้อยนับแล้วเนี่ยเพิ่งจะสิบเก้าปีสิบเอ็ดเดือนเท่านั้นนะครับ ยังไม่ผ่านยี่สิบปีเพราะฉะนั้นมวลเอ้ยไปเริ่มต้นติดคุกกันใหม่แม่ เพื่อนที่โดนจับก่อนหน้านี้เนี่ยมันออกไปตั้งนานแล้วนะ <laughs> รับสารภาพติดจริงๆก็ไม่กี่ปีหรอกนะมวลเพิ่งจะไปติดใหม่ ไอ้สิบเก้าปีกว่าๆเนี่ยที่หนีไปไม่มีค่าอะไรเลยนะ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรร
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยเอาก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะครับนะหนึ่งศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับห้าสิบกิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะหนึ่งกระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน ซี ซี เอส นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กันนะร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลยศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้านะครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้านะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ